สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้นะครับ เรามีงาน ที่จะต้องไปทำก็คือ วันนี้เราจะไปเก็บลิ้นจี่กันนะครับผม นี่ยังไม่ใช่สวนที่ผมดูแลนะ แต่เป็นสวนญาติพี่น้องของเจ้านายนะครับ ที่ผมทำงานด้วย วันนี้เขาจะขอไปช่วยเก็บนะครับ ลิ้นจี่นะครับ ก็จะทำให้ <coughs> เรานะครับ เราไปเราจะได้เจอคนไทยเยอะขึ้นนะ วันนี้ก็จะได้เจอ อาจจะเจอคนไทยที่ทำงานจากคิบบุตซ์นะครับ ก็จะลงมาช่วยกันเก็บ เวลานี้ก็ประมาณตี 5 17 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า วิธีการเก็บลิ้นจี่ของประเทศอิสราเอลเขาเก็บกันยังไง แล้วก็การเก็บลิ้นจี่ที่เนี่ย แล้วลิ้นจี่ของที่เนี่ย รสชาติหรือผลลิ้นจี่เนี่ย มันมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็รสชาติมีความอร่อยพอๆกับประเทศไทยปะ ครับ วันนี้ก็จะเป็นงานนะครับ งานใหม่เข้ามานะครับ ที่สวนผมดูแลก็มีลิ้นจี่อยู่แต่ยังไม่สุก วันนี้เราก็จะไปทำสวนอื่น เป็นการเรียนรู้ไปก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะทำงานในสวนที่เรารับผิดชอบมันจะได้ดีขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวตามผมมาว่าเราไปดูว่าการทำงานประเทศอิสราเอลนั้นนะครับ มันมีความหลากหลายมากๆ นะ ไม่ใช่ว่าเรามาที่นี่คือลงสวนมะม่วงคือมะม่วงอย่างเดียว นะ เราภาคเกษตรนี่คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเกษตรเนี่ย เราจะได้ทำแทบทุกอย่าง แล้วบางอย่างที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องได้ทำ เพราะว่าถ้าเรามาที่นี่แล้วเนี่ย งานก็คือทุกอย่างคือเป็นงานเป็นหน้าที่ของเรา
เรากำลังจะไปเก็บลิ้นจี่นะครับ เช้านี้เราพลาดลิ้นจี่ไปนิดหน่อย เราก็ต้องไปเก็บลิ้นจี่นะครับ พ่วงนะครับ รถพ่วงท้าย รถไถ
ชื่ออะไรนะ นัท
นัท
อายุเท่าไหร่ละ
31
31 นะ
32
เจอน้องนัทนะครับ น้องนัท บ้านห้วยหยวก จังหวัดน่าน เคลื่อนตัวแล้วครับผม เคลื่อนตัวไปแล้ว นี่เราทำงานร่วมกับคนไทยนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ กัน เดี๋ยวต้องเจอคนไทยเยอะนะครับ เพราะว่าต้องเก็บผลไม้
วันหนึ่ง 4-5,000
ทำพี่สอนน้องนะครับ
ไม่ได้ตามเป้า เราไม่จ้าง ไม่ตามจ้าง
อันนี้พี่อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
พี่ดา
พี่ดา ดาใช่ไหม วันนี้พี่ดาสอนนะครับ ว่าต้องทำให้ดีนะครับ
ต้องเพิ่มความเร็วขึ้น
ทำให้เร็ว ทำให้ดี ให้นายจ้างอยู่ได้ เราถึงอยู่ได้นะครับ ฉะนั้นงานทุกอย่างเราต้องทำให้ได้มากกว่า 3 เท่า
เวลาเราทำงานเนี่ย นายจ้างให้เราทำอะไร เราต้องจำด้วยว่า ทำอะไรบ้าง วางอะไรบ้าง จำไว้เลย เวลาเขาใช้เราใช้ไปทำนั่นทำนี่ เราจะได้เตรียมของถูก เดี๋ยววันข้างหน้าถ้าพี่กลับมา ดูไอ้สองคนนี้ทำไง แล้วเราจำด้วย
อันนี้พี่ดานะครับ สอนน้องๆ นะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำให้ดีนะครับ ทำงานให้เต็มที่
ลำบากมาก คิดหนักเลย ผลไม้ ต้องดูหลายอย่าง รับผิดชอบหลายอย่าง รับผิดชอบคนงานด้วย รับผิดชอบหน้างานด้วย ต้องเตรียมของเตรียมอะไรหลายอย่าง ภาษายังไม่ได้เลย ได้หน่อยเดียว
ตอนนี้ครับเรามาถึงสวนลิ้นจี่แล้วนะครับผม สวนลิ้นจี่ เก็บ
เอาความสุก 80
ได้อยู่นี่
ถ้าแดงเกินมันต้องเก็บ
ได้ เก็บเลย
เก็บได้ใช่ไหม
เก็บเลย
มันก็ไปคัดอีกเกรดหนึ่ง
แดงของเรา บ่ เกรดเดียวกันนั่นแหละ อบเดียวกันเลย สีเดียวกันเบิด
อ๋อ เดี๋ยวอบนะ มันยังบ่ได้เคยเก็บด้วยเนี่ย มานี่ ทางนู้นยังไม่สุกไง ของสวนนั่นน่ะ เดี๋ยวได้สุก
ของพ่อใหญ่ไส้เรามีอยู่บ่ ลิ้นจี่
เออ มีอยู่สองสวนนะ พาไปดูอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บ ยังไม่สุก
ซุมใดมันดำแฮงเฮาก็บ่เอา
อ๋อ แต่ถ้าแดงอีกได้หมดเนาะ แต่ดำมันเอาเนาะ
ดำบ่เอา กิน โอเค ดำท่านได้กิน น้ำรส
<laughs> นี่ปลูกที่บ้านประมาณ 800 กว่าต้นนะ เออ
ได้เก็บแล้วบ่
เอาตัดขว้างมัน ราคามันไม่ดีไง ครับ บอดี
อย่าไปเฮ็ดของเขาบ้านเฮา
เออ บ้านเฮาราคา
ได้เรื่องได้ราวดอก
โอ้ มันดี ติดดีจ้ะ ราคาบ่ดีเหมาะ ของเขานี่ราคาไหนก็ขายได้หมดเนาะ
หัน เจ้าหันไล่นี่ เวลาเจ้า มันสิพาเจ้าบึ้มลงอีก เจ้าต้องหันไล่
ครับ ลายดีๆ เนาะ เดี๋ยวนักนะเอียง
มันส่วนเนี่ยปีนลงภูเขาพุ่นเลย
วิธีการเก็บลิ้นจี่ของอิสราเอลนะครับ เราจะเก็บเป็นลูกเป็นลูกนะครับ โดยการนะครับ หักขั้วของมันนะ อย่างนี้นะฮะ เห็นเนื้อก็ไม่ได้นะครับ ถ้าถึงเนื้อนี่มันก็จะไม่เป็นตกเกรดอีก เราเก็บเราก็ต้องเก็บแล้วก็หักขั้ว เป็นการคัดไปในตัวเลยนะครับ นี่คือวิธีเก็บลิ้นจี่ของอิสราเอลนะครับ ดูต้องเลือกสีนะครับ ที่ความสุกประมาณ 70-80% นะครับ แล้วก็หักขั้วมาเบานะครับ เราก็จะได้ลิ้นจี่นะครับ ครับ ลิ้นจี่เขาก็จะไม่ค่อยดกมากนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อความใหญ่ เราต้องการลูกใหญ่แล้วก็น้ำหนักที่ดีนะครับ ดังนั้นเขาจะเน้นไม่ให้ดกเกินไป มีการแต่งดอกอะไรเยอะนะครับ เรามาถึงช่วงที่กำลังสุกนะครับ นี่คือวิธีการเก็บลิ้นจี่ของประเทศอิสราเอลนะครับ
ไปยังไง เอาไอ้ไกลๆ มันแห้งมันแบบนี้
เบิกเงินนายจ้างผมกลับบ้านก่อน จักสิจั่งใด สิให้บ่บุ ของเขาไอ้ บ่ฟังผมก็บ่ถามให้จักเทื่อ
น่าจะตามมาให้นานแล้วนะ 2 อาทิตย์แล้วแหละ
2 อาทิตย์ละ
โอ้ แก๊ส ห้องอบแก๊สนะครับ อันนี้ต้องมีเครื่องเซฟตี้ 25 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง ต้องระวังนิดนึงครับผม เพราะว่าแก๊สมันแรง แก๊สนะครับ เราก็เอาย้ายออกมาพักไว้ข้างนอกนะครับ มาที่นี่ครับไม่เป็นก็ได้ขับนะครับ ไม่เป็นก็จะฝึกให้เราเป็นทุกอย่างเลยรถ ไม่เคยขับก็ต้องได้ขับนะครับ น้องดานี่ก็ มาทำงานแต่ห้างแมคโครนะครับไม่เคยออกแดดวันนี้มาได้ออกแดด <laughs> นะครับ เปลือก
นำรถได้ปะ
อบแก๊สมาเปลือกเริ่มบางนะครับ
บ่ได้ดอก สาดไปเลย
เมื่อกี้เป็นสีแดงๆแต่ว่าสีมันจะหายไป เปลือกบางนะครับเปลือกจะเริ่มบาง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้ากระบวนการ แช่น้ำยาเร่งสีและก็เพิ่มความหวาน นะครับ อันนี้คือผ่านการระบบการอบแก๊สมาแล้วนะครับ สีมันก็จะหายไปส่วนหนึ่ง แต่เดี๋ยวจะไปอบอีกรอบไปแช่น้ำยา เร่งสีนะครับมันก็จะทำให้สีกลับมาแดงเหมือนเดิม นะครับ นี่ครับจะสีแดงแบบนี้เลย เราจะคัดนะครับเราจะได้คัด ลิ้นจี่ด้วยกันนะครับ
อธิบายบ้างเนี่ยว่าเหมือนอันตรายในน้ำเนี่ยว่า เจ้าไทยคือเจ้าบ่อธิบาย
น้ำอย่างนี้ น้ำยา น้ำยาอะไร
น้ำยาให้
จะเบิ่งแมงสาบมันสิตายบ่ล่ะ
ให้มันหวาน
อ๋อน้ำยานี่ทำให้เร่งหวานเนาะ
แล้วก็เฮ็ดให้มันแดงเบิดมันแดงเชือกมันแดงให้ยังมันแดงแดง
ทำให้สีมันสดเนาะ นี่เป็นน้ำยาแช่ให้มัน สีสวยแล้วก็สีสด ให้เพิ่มความหวาน
เป็นอันตราย
ต้องถามพี่ๆนะครับแน่ จากนั้นก็เอามาตากแดดไว้สัก5 นาที เพื่อไล่น้ำนะครับ ไล่น้ำเสร็จเราก็จะเอาไปคัด
บอกเขาจะเบิ่งอันนี้ทำไมคนน่ะเปื่อยๆมันก้นขึ้นก็บอกนี่
โอ้นะ นี่เพื่อมาไล่ความไล่ น้ำออกแป๊บหนึ่งนะครับ
ให้เราที่ไปทารอลองเขาบ่ส่งมาให้ได้เงิน
เงินดาวเงินเดือนแล้วออก
ขี่โกงตายยังได้บาท
สีเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม จะได้ไปอบแก๊สแล้วก็มาแช่น้ำยาเร่งสีเร่งหวานมันก็จะเริ่มจากเมื่อกี้ที่เขียวๆนะครับ ไม่เกิน20 นาที30 นาที สีเริ่มขึ้นแล้ว สีเริ่มขึ้นเป็นสีแดงแล้วนะครับ
มันสิแห้งง่ายบ่
บ่ได้ขับเดิน ข้าก็บ่ได้ นี่ไปรถอะไรรถเก่านะ
ที่แห่งมาก สัตว์
เป็นให้มันแห้งเลยติ
โอ้ยเราก็ว่า
ต้องมาตากแดดไว้ประมาณสัก5 นาที10 นาทีนะครับ เพื่อให้สีมันขึ้นนะครับ ให้ความร้อน เป็นตัวไล่ กัดกร่อนทำให้น้ำยานะครับทำให้สี เปลือกจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ
โอเค เจ้าของบอกลูกน้องเข้าบ้าน5 โมง โทรมา เขาเลยไม่เหมา ต่อต้นม่วงต่อต้นว่าถ้าหลวงบ่ได้เขา แต่ปีหน้าเป็นไงดูเพียงเอาด้วย
แล้วมันเป็นยังไงรสชาติ
อันน้อยป่ะนะ
นี่เราคัดเสร็จนะครับแยกไซส์ เล็กกับใหญ่
เอาไม้กวาดสีดำๆไม้กวาดสีดำๆมากวาดทำความสะอาด
มาแล้วไฟ อันเล็ก สาม เอาไว้
ไม้กวาดสีดำเนี่ย
สามสี่
2 3 4 234 กิโลครับ นี่เป็นตาชั่งกิโลของเขานะครับ
สองสี่ หกห้า30 31เอาไว้ข้างนอกข้างใน คุ้มผ่าก่อน สี่
หลังคา